แล้วเราก็กลับมาจนได้นะครับกับคอนเทนต์ในตำนาน โอ้โห ก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับที่ทำให้รอนานถึง หนึ่ง ปีเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะทำให้ทุกคนอ่ะมีไคจูเทพๆไว้เป็นของตัวเองนะครับอ๋อแล้วก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับคู่ดูโอผมในตำนานนะครับ นั่นก็คือ
สวัสดีครับแฟนๆก็ดีแล้วก็คนดูทุกคนของ Julong Channel นะครับผมเตอร์ซิลล่านะครับจากช่องเตอร์ซิลล่า Universe Gen สอง ช่อง YouTube ที่ทำคลิปเกี่ยวกับตัวละครหนังแฟรนไชส์หรือว่าคอนเทนต์ต่างๆนานาที่ผมชอบนะครับผม
อ่า นั่นแหละครับ โอเค แล้ววันนี้นะครับ พวกเราก็จะต้องมาฟาร์มกันต่อเนาะ จะได้ไคจูเทพๆ แล้วก็เงินจำนวนมากไว้ให้ครอบครองแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มกันเลยกับคลิปแนวทางการฟาร์ม Kaiju Universe season สอง phase ที่สอง อี พี สอง โอ้โห มันจะสอง สอง สอง เยอะไปไหนวะเนี่ย โอ้โห โอเคครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ เย่ขอบคุณเตอร์มากๆนะครับที่ช่วยแนะนำปัจจัยทั้งสามอีกครั้ง และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วครับกับแนวทางการฟาร์มในครั้งนี้อ้อแล้วผมก็จะบอกเลยนะครับว่าแนวทางการฟาร์มในครั้งนี้ก็จะขอแบบว่าเพิ่มจาก phase ที่หนึ่งเล็กน้อยนะครับเพราะว่า phase ที่หนึ่งเนี่ยตอนนั้นคือมันมีไคจูที่ราคาบางตัวก็อาจจะถูกลงน้อยอย่างเช่นอูรัสเนี่ยตอนแรกประมาณ เจ็ดพัน นะครับตอนนี้เหลือแค่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ G-Cell แล้วก็อาคาซึเมะครับตอนนั้นเป็น สามหมื่น ตอนนี้เหลือแค่ สามพัน เท่านั้นนะครับโอเคเพราะฉะนั้นตอน phase ที่หนึ่งก็ฟาร์ม G-Cell ไปได้หลักแสนนะ phase นี้จะมุ่งเน้นไปที่การฟาร์ม G-Cell เป็นหลักเนาะงั้นเราไปเริ่มกันเลย จากในคลิปที่แล้วเราฟาร์มจนถึงเจ้าคากินอสจนถึงเวล ห้าสิบ พร้อมเงินอีก หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ G-Cell ก็ถือว่าดีมากๆนะครับที่พวกเรามี G-Cell ถึงหลักแสนตั้งแต่ phase ที่หนึ่ง เพราะตอนนี้นะครับเรามีเงินพอที่จะซื้อตัวฟาร์มดีที่สุดในเกมแล้วครับ นั่นก็คือเจ้าเฟอร์เรนั่นเองครับอ่าถามว่าฟาร์มดีขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเฟอร์เรมี skill ที่ฟาร์มดีดังนี้ครับท่าหนึ่งใช้ฟาร์มตอนอยู่บนพื้นท่าสองใช้ฟาร์มตอนบินท่าสามรูปแบบที่หนึ่งฟาร์มดีตอนอยู่บนดินท่าสี่ฟาร์มดีทุกรูปแบบครับทั้งตอนบินแล้วก็ตอนอยู่บนพื้นอ่าตอนบินแล้วก็กดท่า V ก็ฟาร์มดีได้เหมือนกันนะครับทั้งตอนอยู่บนพื้นแล้วก็ตอนบินเนี่ยอ้อแล้วผมก็จะแนะนำนะครับว่าตัวละครเนี้ยไม่แนะนำให้ พี วี พี เนาะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ พี วี พี ไม่ค่อยเก่งครับเพราะมันเล่นยากมากให้ฟาร์มอย่างเดียวเนาะอ่านี่ทุกคนดูสิครับ G-Cell แล้วก็ เอ็ก พี แบบพุ่งขึ้นรัวๆเลยเนาะซึ่ง combo ในการฟาร์มมีดังนี้ครับแนะนำให้ไปเกาะที่มีคนน้อยๆแต่ตึกเยอะๆนะอ่าตอนที่เราอยู่บนพื้นน่ะก็ใช้ท่าหนึ่งสแปมรัวๆได้เลยครับตามด้วยท่าสามรูปแบบที่หนึ่งที่เป็นการปล่อยคลื่นเสียงแล้วให้กด Caps Lock แล้วก็หมุนไปรอบๆเนาะจะทำให้เราได้รับ G-Cell รัวๆจากนั้นให้กดท่า V เพื่อโจมตีเป็นวงกว้างส่วนเวลาบินเนี่ยจะฟาร์มให้เปิดด้วยท่าสองใกล้ๆกับตึกนะครับมันจะเป็นการระเบิดเป็นวงกว้างเนาะแล้วก็มาถึงท่าที่สุดยอดที่สุดแล้วครับก็คือท่าสี่อ่าให้กดแล้วก็บินรอบๆเมืองเลยครับดูสิครับหืม G-Cell แบบพุ่งขึ้นรัวๆเลยอ่ะอ่าแล้วก็ปิดท้ายด้วยท่า V เนาะระเบิดรอบๆครับเป้าหมายของการฟาร์มเจ้าเฟอร์เรมีดังนี้ครับฟาร์มเลเวลให้ถึงเวลหนึ่งร้อยแล้วก็เงินอีก แปดแสน G-Cell แล้วก็การอัพ skill มีดังนี้ครับอัพ skill ให้อัพ regen แปดขีด damage ห้าขีดความเร็วสี่ขีดแล้วก็เลือดสามขีดครับหลังจากเราฟาร์มเจ้าเฟอร์เรจนได้ แปดแสน G-Cell แล้วก็ไปต่อกับตัวต่อไปเลยครับก็คือเจ้าไทฟอนอ่าไทฟอนเราก็ใช้เงินซื้อไปประมาณเจ็ดร้อย G-Cell นะครับเพื่อนำมาฟาร์มให้ถึงเวลห้าสิบกันครับตัวนี้ช่วงแรกๆเวลหนึ่งถึงเวลยี่สิบนะให้ฟาร์มตึกไปก่อนนะครับพอเลเวลสามสิบเราค่อย พี วี พี ตอนฟาร์มตึกให้ใช้ท่าสองแล้วก็ท่าสามนะครับอ่าอาจจะสลับไปใช้ท่าหนึ่งบ้างก็ได้แต่ก็ไม่แนะนำให้ใช้เยอะขนาดนั้นนะครับหลังจากที่เราฟาร์มจนถึงเวลสามสิบให้อัพ damage ให้เต็มแล้วไป พี วี พี ตอนเรา พี วี พี ให้อยู่บริเวณริมน้ำนะครับให้อยู่ในน้ำจนขีดพลังเต็มแล้วก็ใช้ท่าหนึ่งพุ่งไปโจมตีใส่ศัตรูทีเผลอต่อมาก็กลับลงน้ำรอให้ศัตรูตามลงมาจากนั้นก็กดท่า V เพื่อเพิ่มศักยภาพนะครับแล้วเราก็สแปมแบบว่าท่าสองท่าสามใส่ศัตรูในน้ำเลยถ้าเลือดน้อยก็ให้ถอยหนีแล้วกดท่าสี่ครับเพื่อเพิ่มเลือดเป้าหมายการฟาร์มเจ้าไทฟอนคือฟาร์มให้ถึงเวลห้าสิบแล้วก็พร้อมเงินอีก หกหมื่นสองพันห้าร้อย G-Cell อ่าแล้วก็การอัพ skill ของไทฟอนมีดังนี้ครับอัพ damage ห้าขีดอัพความเร็วสองขีดอัพ regen สามขีดหลังจากเราได้เงินมา หกหมื่นสองพันห้าร้อย G-Cell เนี่ยเราก็เอาเงินอ่ะไปซื้อเจ้าซาเบริลเลยครับบอกเลยว่าตัวนี้เป็นไคจูที่เล่นแบบสนุกที่สุดเลยนะอ่าแล้วก็วิธีการเล่นมีดังนี้เวลาเราฟาร์มตึกเฉยๆเนี่ยให้ใช้ท่าสองฟาดหางใส่บริเวณที่มีตึกเยอะๆตามด้วยท่าสามกระโดดทับตึกแล้วก็ตามด้วยท่าสี่ฟันดาบทั้งสองรูปแบบเลยครับส่วนเวลาเรา พี วี พี เนี่ยให้เล่นบริเวณริมน้ำให้เปิดด้วยท่าห้าใส่น้ำวนใส่ศัตรูเพื่อทำให้มันเคลื่อนที่ช้าลงจากนั้นก็เปิดด้วยท่าสี่ฟันดาบใส่ศัตรูสองครั้งนะจากนั้นก็ให้ถอยหลังลงน้ำแล้วก็กดท่า V เพื่อฮิวเลือดถ้าเลือดน้อยนะครับอ่าแล้วเราก็อย่าลืมแบบว่าจุกหลบศัตรูบ้างนะครับถ้าเกิดเรารับ damage เกินไปอ่ะเราก็เดี้ยงได้นะเพราะว่าเจ้าซาบาริวอ่ะมันเลือดน้อยจากนั้นก็สแปมท่าหนึ่งแล้วก็ท่าสองใส่ศัตรูเลยครับถ้าศัตรูเริ่มถอยห่างก็ใช้ท่าสามพุ่งไป burn damage ใส่ศัตรูเลย เป้าหมายของการฟาร์มเจ้าซาเบอริวคือฟาร์มให้ถึงเวลหนึ่งร้อยแล้วก็เงินอีกประมาณ แปดแสน G-Cell นะครับ ส่วนการอัพ skill ของเจ้าซาเบอริวมีดังนี้ อัพ damage เต็ม อัพเลือด ห้า ขีด อัพ regen ห้า ขีด ต่อมาหลังจากเราฟาร์มเจ้าซาเบอริวเราก็เอาเงินไปซื้อเจ้าเฮสตาตัสเลยครับ โอ้โห ชื่อเรียกโคตรยากอ่าเพื่อนำมาฟาร์มกันต่อเลย เจ้าเฮสตาตัสใช้เงินแค่ สามหมื่น G-Cell แต่บอกเลยครับว่าเป็นตัวที่ฟาร์มโคตรดีแบบโคตรคุ้มเลยครับ วิธีการเล่นเฮสตาตัสก็มีดังนี้นะครับอ่าตอนเราฟาร์มตึกอ่ะให้สแปมท่าหนึ่งและท่าสี่สลับกันไปอ่าจะทำให้ G-Cell พุ่งรัวๆเลยนะครับอ่าแต่ถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็กะองศาจุดที่เราแบบว่าฟาร์มเมืองให้มีตึกเยอะๆให้ดีๆ แล้วก็กดท่าสามพุ่งแทงแบบยาวๆเลยอ่านี่เห็นไหมครับ G-Cell ขึ้นแบบเป็นเห็ดเลยนะ ส่วนเวลา พี วี พี เนี่ยแล้วก็มีท่า combo ดังนี้นะครับ กดท่าสองพุ่งไปแทงศัตรูแล้วก็ถอยหลัง จากนั้นก็พยายามเว้นระยะห่างไม่ให้ใกล้เกินไป เพราะว่าตัวเฮสตัสเป็นตัวที่แบบว่าเลือดน้อยมากนะครับ แล้วก็กดท่าสี่หมุนตัวนะครับ เพื่อเราก็ผัดกับท่าสองเป้าหมายของการฟาร์มเจ้าตัวนี้ก็คือฟาร์มให้ถึงเวลหนึ่งร้อยแล้วก็เงินอีก หกแสน G-Cell นะครับ อ่า แล้วก็การอัพ skill ของเจ้าเฮสตาตัสมีดังนี้ครับ อัพ damage เต็ม อัพเลือด สี่ ขีด อัพ regen หก ขีด แล้วเราก็มาถึงไคจูตัวสุดท้ายนะครับ อย่างเจ้าเอเมอร์เพชนั่นเอง อ่า เน้นการฟาร์มเงินนะครับ เจ้าตัวนี้ แนวทางการเล่นเจ้า เอเมอร์เพชมีดังนี้นะครับ เวลาเราฟาร์มตึกเนี่ยให้สแปมท่าหนึ่งใส่ตึกได้รัวๆเลยเนาะ อ่า แล้วก็สลับไปเป็นท่าสามบ้างก็ได้ครับ แล้วไคจูตัวนี้เนี่ยมีความสามารถเหมือนเฮสตาตัสเลยเนาะ ก็คือการพุ่งโจมตีนะครับ กะจังหวะองศาก่อนแล้วก็ค่อยพุ่งโจมตีเนาะ นั่นคือท่าสี่นั่นเอง แล้วก็มีท่าโจมตีเป็นวงกว้างด้วยนะครับ ก็คือท่าห้าอ่า ถ้าจะใช้ท่าห้าเนี่ยเราก็ต้องกดท่า V ก่อนนะ แล้วก็รอให้ stamina เต็ม จากนั้นน่ะเราก็ให้เราแบบว่ามุ่งไปตรงที่มีตึกเยอะๆเนาะ จากนั้นเราก็กดท่าห้าเลยครับ นี่เห็นไหมโอ้โห G-Cell ขึ้นเป็นเห็ดอีกแล้ว ถือว่ามีแต่ตัวฟาร์มดีเลยนะครับ phase นี้ ส่วนเวลาเรา พี วี พี เนี่ยให้ใช้ท่าห้าแล้วก็ตามด้วยท่าสองแล้วก็สแปมท่าสามรัวๆเลยครับ เป้าหมายของการฟาร์มเจ้าเอเมอร์เฟสคือฟาร์มให้ถึงเวล เจ็ดสิบห้า แล้วก็เงินอีก สองแสน G-Cell นะครับ แล้วก็การอัพ skill ของไคจูตัวนี้ก็คืออัพ damage แปด ขีด อัพเลือด สาม ขีด อัพ regen สี่ ขีดนะครับ ในที่สุดเราก็ฟาร์มไคจูตัวใหม่จนได้กันหมดแล้วนะครับ อ่า ต่อมาเราก็มาฟาร์มไคจูตัวเก่าๆกันบ้างจาก phase ที่หนึ่งสักสองตัวนะครับ นั่นก็คือเจ้าอูรัสแล้วก็เอเบอร์คอร์นั่นเอง เจ้าอูรัสเป้าหมายของการฟาร์มก็คือฟาร์มเงินให้ได้ประมาณ ห้าหมื่น G-Cell ตอนฟาร์มตึกให้ใช้สแปมท่าหนึ่งได้เลยนะ แล้วก็ท่าสองสลับกันไปนะครับ ส่วนท่าที่จะใช้แบบว่าลำแสงเนี่ยเราก็ปรับมุมกล้องให้เห็นทั้งตึกทั้งหมดเลยนะ แล้วเราก็ยิงทะลุด้วยท่าสี่ไปเลยครับ ส่วนเจ้าเอเบอร์คอร์สเนี่ยก็สแปมท่าหนึ่งแล้วก็ท่าสองใส่ตึกเหมือนกัน อ่า แล้วก็เวลาฟาร์มตึกอ่ะเราก็สามารถพุ่งเพื่อฟาร์มตึกเป็นวงกว้างได้เหมือนเจ้าเฮสตาตัสเลยนะครับ แล้วก็สามารถแบบว่าใช้ลำแสงฟาร์มตึกคล้ายๆกับเจ้าอูรัสเลย เหมือนที่ผมได้กล่าวไปตอนฟาร์มเจ้าอูรัสเลยครับ และแล้วเราก็จบ phase ที่สองกันแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วงสรุปเจ้า G-Cell เนาะว่าเราแบบว่าฟาร์ม G-Cell แล้วก็ใช้ G-Cell ไปเท่าไหร่เนาะแล้วมันคุ้มกันไหม เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ช่วงสรุปยอด G-Cell นี่เดี๋ยวผมจะรวมแบบช่วงแบบว่า phase ที่หนึ่งนะครับที่ผมไม่ได้แบบสรุปไปเนาะเมื่อปีที่แล้วโอเคใน phase ที่หนึ่งเราก็ซื้อ Evercost มาแบบว่าฟรีนะครับตอนนั้นเราได้ Evercost มาฟรีเราเอา Evercost ไปฟาร์มประมาณ สามหมื่นห้าพัน G-Cell จากนั้นเราก็ไปสมัครสมาชิกของ map Kaiju Universe เพื่อปลดล็อกเจ้ามาลาซีฟนั่นเองครับแล้วเราก็เอาเจ้ามาลาซีฟเนี่ยไปฟาร์มเงินให้ได้ประมาณ แปดพัน G-Cell จากนั้นเราก็ไปซื้อเจ้าอูรัสประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ G-Cell นะครับ G-Cell เลยลดมาเหลือ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ G-Cell จากนั้นเราก็เอาเจ้าอูรัสไปฟาร์มเพิ่มมาประมาณ สองหมื่นห้าพัน G-Cell นะครับเราก็จะได้รวมกันเป็น หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ G-Cell ต่อมาเราก็เอาเงินไปซื้อเจ้าอากาซึเมะ สามพัน G-Cell นะครับเงินเลยลดเหลือ หกหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ G-Cell จากนั้นเราก็จะเอาเจ้าอากาซึเมะไปฟาร์มมาประมาณ สามหมื่น G-Cell นะครับรวมกับยอดเก่าก็จะเป็น เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ G-Cell แล้วก็เราก็เอาไปซื้อเจ้าคาคินอสนะครับประมาณ สองหมื่นห้าพัน G-Cell และเราก็เอาเจ้าอากาซึเมะฟาร์มนะครับฟาร์มมาประมาณ หกหมื่นสี่พัน G-Cell รวมยอดจาก phase ที่หนึ่งเราก็จะได้ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ G-Cell แล้วนะครับจากนั้นก็มาต่อใน phase ที่สองกันเลยนะครับใน phase ที่สองเราซื้อเจ้าเฟอร์เรไป สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย G-Cell จากนั้นเราก็เอาเจ้าเฟอร์เรไปฟาร์มคืนมา แปดแสน G-Cell นะครับจากนั้นเราก็เอาเงินไปซื้อเจ้าไทฟอนเจ็ดร้อย G-Cell แล้วเราก็เอาเจ้าไทฟอนไปฟาร์มเพิ่มมา หกหมื่นสองพันห้าร้อย G-Cell ครับต่อมาเราก็เอามาซื้อเจ้าซาเบริล สองหมื่นสี่พันห้าร้อย G-Cell อ่าแล้วเราก็เอาไปฟาร์มเจ้าซาเบริลมาอีก แปดแสน G-Cell นะครับแล้วเราก็เอาเงินอ่ะไปซื้อเจ้าเฮสตัสต่อนะครับประมาณ สามหมื่น G-Cell แล้วเราก็เอาเจ้าเฮสตัสไปฟาร์มเพิ่มมาอีก หกแสน G-Cell นะครับต่อมาเราก็มาซื้อเจ้าตัวสุดท้ายของ phase ที่สองนะครับก็นั่นคือเจ้า เอมเมอร์เพสนะครับที่ต้องใช้เงินประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย G-Cell แล้วเราก็เอาเจ้า เอมเมอร์เพสไปฟาร์มเพิ่มมา สองแสน G-Cell นะครับสุดท้ายเราก็จะเอาเจ้าอูรัสแล้วก็เจ้าเอเบอร์คอร์สนะครับมาฟาร์มแบบคนละ ห้าหมื่น G-Cell รวมกันก็เป็น หนึ่งแสน G-Cell เนาะสรุปใน phase ที่สองเราก็จะได้เงินประมาณ สองล้านหกแสนแปดร้อยห้าสิบ G-Cell เลยนะครับโอ้โหไปหลักสองล้านแล้วนะครับไม่ธรรมดาครับทุกคนยินดีด้วยครับที่ได้แบบว่าหลักล้านขนาดนี้งั้นก็เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยนะครับ แล้วเราก็จบกันไปแล้วครับสำหรับแนวทางการฟาร์ม Kaiju Universe Season สอง phase ที่สอง อี พี สอง อีกแล้วสองเยอะอีกแล้วเฮ้ยก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะครับตอน พี วี พี เราก็แพ้ได้นะครับอย่าคิดไปคิดมากเราก็สามารถ respawn ใหม่ได้เรื่อยๆนะแล้วก็พัฒนาตัวเองให้แกร่งกว่าตัวเองในเมื่อวานแน่นอนครับว่าทุกคนสามารถทำได้แน่นอนและก็ขอบคุณเตอร์มากๆนะครับที่มาช่วยแนะนำปัจจัยทั้งสามในการฟาร์ม
ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ
สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เตอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
傷ついても傷ついても立ち上がるしかない。どんなに打ちのめされても守るものがある。守るものがある。